ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ สมุนไพรขับถ่ายพยาธิแพะแกะวัวควาย สมาร์ทโกทนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมวันนี้ สถานการณ์ อัปเดตราคาแพะนะครับในรอบสัปดาห์ แล้วก็ราคาแพะที่ FC แจ้ง เข้ามาจากทางภาคเหนือนะครับพี่น้องทางภาคกลางภาคอีสาน ทั้งตอนบนและก็ตอนล่างนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะทั่วไทย ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับ ราคาแพะในรอบสัปดาห์ ทั้งราคาแพะส่งออกในรอบเดือนนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตาม แล้วก็ฝากกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงแพะทุกท่านนะครับ FC ทั่วไทยเลย กระแสแพะยกคอก ในรอบ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับราคาแพะที่สวนทางกันพอสมควรเลย นะครับราคาแพะไม่ได้หล่นไม่ได้ตกต่ำขนาดนั้นนะครับก็ยังเป็นราคาที่ มาตรฐานพอสมควรนะครับเกี่ยวกับราคาแต่ว่าอาจจะมี ผันผวนหรือว่าเปลี่ยนแปลง อันเนื่องมาจากนะครับกฎกติกา มารยาทนะครับของ แต่ละพื้นที่นะครับที่มีการกด ราคาแพะนะครับ ต่างจากราคาแพะส่งออกถึง170 บาทนะครับก็เป็นราคาใกล้เคียงกับพี่น้องทางใต้170 บาทสำหรับแพะขุนนะครับ โดยสถานการณ์ทั่วไป ของราคาแพะ ทั้ง โซนทางนครสวรรค์นะครับพิษณุโลกทาง ตอนล่างของภาคเหนือนะครับไม่จะเป็นทางภาคกลาง พี่น้องที่เลี้ยงแพะเยอะนะครับแล้วก็กระแสแพะก็ไม่ได้ตกต่ำอะไรมากมายครับพี่น้องทางกาญจนบุรีนะครับกำแพงเพชร อ่างทองราชบุรี ครับพี่น้องทางชายแดนด้วยนะครับ พี่น้องทางสระบุรีทางสุพรรณบุรี ทางภาคตะวันออกหรือว่าอีสานตอนล่างนะครับ ก็ยังถือว่าราคาแพะไม่ได้ตกต่ำ ขนาดนั้นนะครับตามที่ท่านแจ้งมาบางคลิปบางท่านที่ผมได้แจ้งไป ราคาแพะนั้นไม่ได้หล่นลงมาถึงขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้อง ออกแพะ ในราคาที่ทุกท่านนั้นรับ ไม่ได้แต่ก็ต้องออกนะครับบางครั้งนะครับนั่นก็ส่งผลถึง ราคาแพะที่อาจจะไม่ตรง ตาม ที่หลายๆท่าน แจ้งเข้ามา ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ยังเป็นราคาที่75 บาทนะครับบวก100นะครับ75 85 95แล้วก็ จนถึง105 บาทนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel นะครับ ท่านที่สอบถามเรื่องสมุนไพรนะครับขับถ่ายพยาธิแพะนะครับก็ เบอร์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ทั้งโทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ0939654964นะครับ เพื่อนๆที่ ติดตามช่องแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับช่องนะครับขอบพระคุณมากๆเลย FC ที่มีส่วนร่วมกับการที่จะแจ้งราคาให้กับ FC ที่ชมอยู่ในแต่ละพื้นที่ได้รับทราบภาครวมทั้งหมดนะครับเรื่องของราคาด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ เป็นกระบอกเสียงให้เราแล้วก็ ร่วมกันสื่อสารนะครับ ถึงประโยชน์ถึงข่าวคราวต่างๆที่อยู่ในความเคลื่อนไหวของใน ประเทศนะครับทั้ง ข่าวเรื่องของราคาแพะด้วยแล้วก็ ทั้งปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งอาจจะทำให้แพะ นะครับมีแนวโน้มและราคาที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับช่วงกลางเดือน กรกฎาคมนี้นะครับไปจนถึงช่วงเวลา ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้วก็หลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็ถือว่าราคานั้นปรับ รับช่วงกลางเดือนนะครับก็ถือว่าราคา พี่น้องที่แจ้งเข้ามานะครับ85 บาท90 บาท95 บาท นะครับ ก็เป็นราคาที่พอรับได้นะครับส่วนหนึ่งก็จะมีราคาที่ ถูกแจ้งเข้ามาโดย FC ที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ พี่น้องทางสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับโคราช บางจังหวัดนะครับแล้วก็พี่น้องทางภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับทางหนองคาย นครพนมอุดรธานีแล้วก็บึงกาฬ พี่น้องในโซนทางอีสานบนนะครับหนองบัวลำพูแล้วก็ทางพี่น้องทางชุมแพทางกาฬสินธุ์อีสานกลางก็ยังมีราคาต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ทำให้ราคาในแต่ละพื้นที่ ก็ยัง มีราคาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบ เป็นระยะระยะนะครับ ข้อมูลต่างๆของ ท่านที่สอบถามเรื่องของราคาแพะส่ง ออกนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลย170 บาท นะครับก็ใกล้เคียงกับราคาแพะทางภาคใต้ของเรานะครับซึ่งเป็นราคามาตรฐาน นะครับพี่น้องทางใต้นี้ก็จะเป็นทั้งการเลี้ยงการดูแลนะครับการใส่ใจ ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอีสานที่เลี้ยงแพะ นะครับก็ต้อง คำนึงถึง การเลี้ยงแพะที่ เลี้ยงง่ายต้นทุนต่ำไว้ก่อนนะครับแล้วก็แพะแข็งแรงไม่ป่วยง่าย นะครับสุขภาพดีอย่างเช่นพี่น้องทางภาคใต้ก็จะเลือกสายพันธุ์ที่ แข็งแรงดูแลง่ายนะครับเป็นต้นนะครับ ส่วนแพะบอลูกผสมของทางอีสานก็จะ การเลี้ยงก็จะมีความหลากหลายนะครับในการดูแลการจัดการก็จะ หลากหลายมากๆเลย นะครับการดูแลที่บางครั้งก็บอกว่าบางฟาร์มในพื้นที่จำกัดก็อาจจะดูแลได้ยาก นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะดูแลได้ไม่ยากนักนะครับ มาตรฐานของราคาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ 75 85 95 105 บาท 110 บาทนะครับทางภาคเหนือนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งราคาแพะในรอบสัปดาห์เราก็จะทยอยที่จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบตามข้อมูลที่เราได้รับทราบจากทาง FC ทั่วไทยนะครับ สั่งซื้อสมาร์ทโกดนะครับสมุนไพรสำหรับขับพยาธิแพะแกะวัวควาย บางท่านเอาไปใช้กับวัวก็ได้เอาไปใช้กับควายก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเพิ่มปริมาณเพราะว่า เพิ่มปริมาณในการใช้เพราะว่า น้ำหนักของแพะน้ำหนักของวัวของควายจะมีน้ำหนักที่มากกว่าแพะนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณในการใช้แล้วก็เราดูที่คู่มือนะครับที่เราจัดส่งให้เรามีคู่มือพร้อมสำหรับการจัดส่งรายละเอียดในการใช้ให้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลมากที่สุด เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้เพื่อที่จะให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับในการใช้สมุนไพรสมาร์ทโกด สอบถามเบอร์เดียวกับเบอร์ add ไลน์นะครับ0939654964 เพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับก็พร้อมบริการจัดส่งทุกวันนะครับก็ สินค้าคุณภาพตอบโจทย์ แล้วก็บอกต่อๆกันไปหลายๆท่านก็บอกต่อๆกันไปว่าใช้แล้วได้ผล แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับมาขอแบ่งไปใช้บ้างนะครับเพื่อเป็นการทดลองว่า ใช้ได้ผลอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ FC ทั่วไทย ที่ติดตามรับชมนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel แสงทองฟาร์มพนมจังหวัดเลยแล้วก็สมุนไพรขับถ่ายพยาธิแพะแกะวัวควายสมาร์ทโกดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ EP นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าครับ